Fast lanes getting kinda lonely. Living in the fast lanes,
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนะครับ Bos Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ของเรานั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีสาระนิดนึงนะครับ ยังไงนะรอก็คือผมจะมาบอกว่าสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเซิร์ฟจีนมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเข้าไทย เอยจะเข้าเซิร์ฟ global ตอนไหน ไม่ใช่ตอนไหนสิ จะเข้าเซิร์ฟ global ไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ตามความคิดส่วนตัวผมนะ อ่าก็ไปดูกันเลยเลยเหมียวน้อยแกอย่าร้องได้ไหมอ่าฮะเข้ามาแล้วนะครับ เข้าตรงกระจกแตกนะครับ โอเค อยู่ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นภารกิจของด่านโจรสลัดนะครับ เป็นภารกิจโจรสลัดนะฮะ อยู่ในขวดโหลแก้วนะครับ มันจะมาให้สุ่มนะฮะ ของไทยก็น่าจะหลายแพทอยู่นะครับ กว่าจะเข้านะ ดูดูไปนะครับ อ่า ส่วนตัวที่สองนะครับปลาปักเป้าของเรานะครับ เป็นภารกิจในขวดโหลแก้วนะฮะ ก่อนจะได้ตัวนี้ต้องมีกิลก่อนนะครับ เราจะเล่นประมาณ แปดสิบ แมตช์นะฮะ ถึงจะได้ประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ไอตัวที่สามนะครับเหมียวน้อยนะครับ น่ารักครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ ตัวนี้วิสเกอร์นะครับ คือตัวนี้ไม่ยังไงล่ะ เหมือนจะมีความสามารถพิเศษนะฮะ แบบวิ่งไปหาเครื่องปั่นไฟนี่แหละ แล้วก็วิ่งมาหาเรานะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เห็นเขาพูดกัน ก็ประมาณนี้ อ่า นี่ยังไม่เข้า เอยอันนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็แก้เสียงไปแล้วนะครับ เซิร์ฟ global ก็น่าจะมีเสียงเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็เป็นภารกิจบอลโลกนะครับ ก็จะแบบน่ากลัวนิดนึง อันนี้ผมไม่ค่อยนะ ผมไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่เอานะฮะ อ่า อันนี้เป็นภารกิจบอลโลก ไม่น่า ไม่น่าจะเข้าไทย ไม่น่าจะเข้าเซิร์ฟ global นะ ผมคิดว่า เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างยังไงล่ะ มันเป็นภารกิจของบอลโลกเนาะ มันมาให้แบบเราเก็บแต้ม แล้วก็ไปแลกเอา อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าเข้านะ อ่า ผีเสื้อก็มีอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อมานะครับ ราคา สองร้อยแปดสิบแปด เพชรม่วงนะครับ ถือว่าถูกมากเลย หรือว่า สี่ร้อย วะ จำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นค้างคาวนะฮะ เป็นที่ผมได้มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ หลังจากเล่นเซิร์ฟจีน ในไม่กี่วันมันก็แจก เพราะว่าตอนนั้นเป็นกิจกรรมนะครับ ของเซิร์ฟเลยนะฮะ แจกนะครับ แล้วก็หายไปเลย อันนี้น่าจะไม่เข้าหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ เป็นเหมือนอะไร ที่ทำเสียงหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ใครรู้บอกด้วยหรือคัมภีร์ก็ไม่รู้ <laughs> โอเค อันนี้ก็ราคาแพงอยู่นะครับ แปดร้อยแปดสิบแปด ตอนแรกมันถูกกว่านี้นะ มันน่าจะเพิ่มราคานะครับ แล้วก็นกสีทองในเซิร์ฟ global ก็มีแล้ว ตัวนี้นะครับ ก็มามาพร้อมๆกับหนูนะครับ มาให้สุ่มพร้อมกัน แต่ผมได้หนูนะฮะ เหลือตัวนี้นะครับ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเห็นไหม สุ่มจากลูกแก้วนี้นะครับ กระชับปองสีฟ้านะฮะ สีฟ้าอ่อนๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ มาพร้อมวิสเกอร์เลยนะครับ ราคาเท่าๆกัน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าฮะ ตัวนี้นะครับ ก็เครื่องเสียงนะฮะ ก็เซิร์ฟ global มีแล้ว แล้วก็นี่นะครับ เป็นนาฬิกานะฮะ ก็มีแล้วเช่นกัน โอเค ผมคิดว่าพวกสัตว์เลี้ยงยัง เอย ผมคิดว่าพวกสัตว์เลี้ยงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องใส่มาก็ได้ แบบพวกบินบินนะไม่ต้องใส่มา ไอ้พวกที่อยู่พื้นนะใส่มาได้มันไม่บังจอนะครับ แบบปีกผีเสื้อนี่หืมโคตรใหญ่นะครับ บังจอเลยนะ โอเค พวกความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงนี่ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เห็นเห็นอยู่ก็จะมีวิสเกอร์นะครับ เห็นวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ รอเข้าเซิร์ฟ global กันรัวๆเลยนะฮะ รอเปย์ได้เลย โอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ